มาฟังเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกกันหน่อย เสียงที่ไม่ได้พูดแค่เรื่องแต้มชนะหรือพ่ายแพ้ แต่พูดถึงบางอย่างที่ทำให้ทีมชาติไทยแตกต่าง พวกเธอไม่ใช่ทีมที่สูงที่สุดในสนาม แต่เธอคือทีมที่ทำให้คนดูทั่วโลกลุกขึ้นยืนปรบมือให้ นี่ไม่ใช่คำพูดจากแฟนชาวไทย แต่มาจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก ที่เฝ้าดูการเล่นของพวกเธอแล้วรู้สึกว่านี่แหละวอลเลย์บอลที่เล่นด้วยหัวใจ แม้จะไม่ได้มีตัวตีที่สูงที่สุดหรือพลังเสิร์ฟที่หนักหน่วง แต่สิ่งที่ทีมไทยมีคือสปีดเกมที่รวดเร็ว เทคนิคที่พลิกเกมได้เสมอ และทัศนคติที่สู้จนวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าแต้มจะตามเท่าไหร่ก็ตาม วันนี้เราขอชวนคุณมาฟังเสียงจากแฟนๆทั่วโลกที่พูดถึงทีมชาติไทยในมุมที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน จิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ตั้งรับแบบถวายชีวิตเสียงสะท้อนจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก คอมเมนต์เหล่านี้ไม่ใช่แค่คำชมธรรมดา แต่คือเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลนานาชาติที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทีมชาติไทยไม่เคยยอมแพ้เล่นด้วยหัวใจ และที่สำคัญมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่เหมือนใคร แฟนญี่ปุ่นถึงกับออกปากว่า เราไม่เคยเห็นญี่ปุ่นเล่นแย่ขนาดนี้มาก่อน แปลว่าไทยทำให้พวกเขาเสียสมดุลได้จริงๆ ในขณะที่โค้ชทีมชาติเช็กเกมเตรียมแผนเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อรับมือกับสไตล์ไทยที่รวดเร็วแพรวๆและอ่านยากกว่าที่คิด และเหนือสิ่งอื่น ใดพวกเขาเรียกวิมลรัตน์ว่ากำแพงรุ่นใหม่ที่สืบทอดจิตวิญญาณของปลื้มจิตตำนานบล็อกของไทยได้อย่างภาคภูมิ นี่คือเสียงจากทั่วโลกที่ไม่ได้แค่ชมฝีมือ แต่กำลังชื่นชมหัวใจของนักกีฬาทั้งทีม เสียงจากแฟนวอลเลย์ทั่วโลกเมื่อไทยลงสนามไม่มีใครอยู่นิ่งได้ แมตช์ของทีมชาติไทยมักจะทำให้คนดูต้องลุ้นกันจนลุกไม่ขึ้นหนึ่งในคอมเมนต์ที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดคือ แมตช์นี้ดูแล้วความดันขึ้น ตื่นเต้นจนหัวใจจะวาย อีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนต่างชาติยังพูดถึงไม่หยุด คือจังหวะที่วริศราผู้เล่นที่สูงเพียง 175 เซนติเมตร แต่กระโดดตบทะลุบล็อกยักษ์แบบเหลือเชื่อ จนแฟนต่างชาติร้องออกมาเป็นภาษาอังกฤษว่า โอ้พระเจ้า เหมือนปาฏิหาริย์และช่วงที่เดือดที่สุดของแฟนวอลเลย์ทั่วโลก คงหนีไม่พ้นแมตช์กับญี่ปุ่นที่ไทยออกนำก่อน 2 เซตรวด ก่อนจะโดนพลิกกลับมาแพ้ 2-3 เซตเต็มไปด้วยจังหวะดุเดือดกดดัน และเกมคุณภาพสูงระดับโลก แต่แม้จะพ่ายในตอนจบเสียงจากแฟนบอลกลับเต็มไปด้วยคำชื่นชม พวกเธอสู้ได้ยอดเยี่ยม และแม้จะล้มก็ยังล้มไปข้างหน้า เพราะกับทีมไทยสิ่งที่แฟนๆเห็นไม่ใช่แค่คะแนน แต่คือหัวใจความกล้า และการเล่นที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ใช่ว่าทุกเสียงจะเป็นคำชมเสมอไปยังมีเสียงวิจารณ์ตรงๆจากแฟนวอลเลย์ทั่วโลกที่สะท้อนความจริงอย่างสร้างสรรค์เช่น ทีมไทยยังมีปัญหาเรื่องการรับบอลแรกเซต2พลาดเยอะเกินไป ไทยผิดพลาด 8 ครั้งเช็กเกียแค่ 3 ครั้งเอง สิ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำๆคือการรับเสิร์ฟที่ยังไม่สม่ำเสมอ เกมบล็อกที่ต้องแม่นกว่านี้ และจังหวะจบแต้มที่บางช่วงยังไร้ความเฉียบคม แต่สิ่งที่น่ารักและทรงพลังของแฟนกลุ่มนี้คือพวกเขาไม่ได้แค่ติเพื่อด่า แต่เสนอแนะแบบจริงจังเช่น อยากให้ไทยซ้อมเล่นลูก off the block ให้มากขึ้น จะได้เอาชนะบล็อกใหญ่ได้ ต้องโฟกัสโซนรับเสิร์ฟให้ชัดแล้วสื่อสารกันมากกว่านี้ และนี่แหละคือพลังของแฟนวอลเลย์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เชียร์ตอนชนะ แต่ช่วยผลักดันให้ทีมก้าวข้ามขีดจำกัด ด้วยความหวังว่าครั้งหน้าจะดีกว่าเดิม ศิลปะในสนามวอลเลย์บอล เมื่อการเล่นของไทยไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นความงดงาม การเซตหลอกของพรพรรณนั่นไม่ใช่แค่การเล่นแต่มันคือศิลปะ นี่คือคำพูดของแฟนต่างชาติที่ประทับใจกับจังหวะ fake set ของพรพรรณที่ทำทีเหมือนจะเซตให้เพื่อนแต่กลับ dump ลูกทะลุบล็อกแบบเฉียบคมลงตรงแดนคู่แข่ง จังหวะแบบนี้ถูกตั้งชื่อโดยแฟนๆว่า design play เพราะมันเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ความแม่นยำและการอ่านเกมที่เหนือชั้น ขณะเดียวกันวริศราแม้รูปร่างจะเล็กแต่กลับใช้เทคนิคแบบมืออาชีพในการตีลูกให้โดนบล็อกแล้วย้อยออกทำแต้มในจังหวะที่แทบไม่มีใครทันได้คาดคิด แม้แต่ศศิภาพรที่เพิ่งก้าวขึ้นมาไม่นานก็กลายเป็นที่จับตา ด้วยพลังการตบแบบเต็มข้อกล้าเล่นไม่กลัวบล็อกใหญ่จนแฟนต่างชาติยังอดไม่ได้ที่จะเขียนว่า เธอตีเหมือนคนสูง 190 เซนติเมตร นี่แหละความมหัศจรรย์ของทีมไทยที่ไม่ได้เอาชนะด้วยแค่พละกำลัง แต่ใช้ทั้งสมอง จังหวะและหัวใจ จนทุกการเล่นกลายเป็นงานศิลป์บนสนามจริง ๆ ถ้านักกีฬาไม่ยอมแพ้เราก็จะไม่หยุดเชียร์ นี่คือเสียงจาก commentator ต่างชาติที่ประทับใจที่สุดในช่วงที่ทีมไทยท้อแท้ไร้พลัง เพราะแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจากสนาม คือแรงเชียร์ที่แน่นแน่นอนจากแฟนๆทั่วโลก เรายังเชื่อในอนาคต เพราะเด็กสาวเหล่านี้กำลังสร้างบางสิ่งที่งดงาม ชื่อที่แฟนๆต่างชาติเอ่ยถึงซ้ำๆในช่วงหลังคือวริศรา ธนัชชา วิมลรัตน์สามดาวรุ่งที่หลายคนเชื่อว่าอีก 4 ปีข้างหน้า พวกเธอจะกลายเป็นเสาหลักของวอลเลย์บอลไทย แม้จะยังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ความหวังกลับเติบโตขึ้นทุกครั้งที่พวกเธอลงสนาม เพราะสิ่งที่แฟนๆ มองเห็นไม่ใช่แค่คะแนน แต่คืออนาคตที่กำลังถูกหล่อหลอมด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พลังของแฟนๆ สาวไทยทั่วโลกที่ทั้งสนามสัมผัสได้ ตอนที่แฟนคลับเฮกันลั่น ฉันรู้สึกได้เลยแม้จะดูผ่านหน้าจอ นี่คือคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บน VVTV ที่บรรยายบรรยากาศเชียร์ของไทยว่าอบอุ่น แต่โคตรเดือด ไม่ใช่แค่เสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มสนาม แต่ยังมีมุกคลาสสิกสุดสร้างสีสันในเกมที่กดดันอย่าง Thailand Thailand Waffle วลีขำๆที่แฟนต่างชาติใช้คลายเครียดเวลาทีมไทยกำลังโดนไล่แต้ม และแน่นอนว่าหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ใครเห็นก็รู้ว่าไทยมาแล้ว คือกลุ่มแฟนตัวยงอย่างโทดักคลิงที่ตามเชียร์ทุกนัดทุกสนาม ไม่ว่าจะเล่นที่ญี่ปุ่นตุรกีหรือโปแลนด์ พวกเขาอยู่ตรงนั้นเสมอพร้อมธงชาติไทยรอยยิ้มและหัวใจที่แน่นแฟ้นกับทีมสาวไทย แฟนไทยทั้งในประเทศและต่างแดนกลายเป็นหนึ่งในพลังลึกลับที่คู่แข่งทุกชาติรู้ดีว่า ถ้าไทยได้แรงเชียร์เมื่อไหร่เกมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แฟนวอลเลย์ทั่วโลกไม่ได้แค่เชียร์แต่ศึกษาไทยกันอย่างจริงจัง พวกเขาเริ่มรู้จักชื่อวริศราตั้งแต่เธออายุเพียง 19 ปี รู้ว่าพิมพิชยาเพิ่งคว้ารางวัล MVP ในลีกเยอรมันในฤดูกาลล่าสุด รู้แม้กระทั่งว่าณัฐนิชาพัฒนาความแม่นยำจากการไปเล่นที่ญี่ปุ่น แฟนๆ เหล่านี้ไม่ได้แค่ดู แต่พวกเขาค้นคว้าเหมือนนักสืบจิตอาสา ฟอร์มในลีกเยอรมันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้พิมพิชยาอย่างเห็นได้ชัด ณัฐนิชาเซตแม่นขึ้น เพราะมีประสบการณ์จากเจลีก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีแฟนต่างชาติที่สังเกตกลยุทธ์ระยะยาวของไทยอย่างลึกซึ้งถึงกะ ฮับเขียนไว้ว่า มันน่าทึ่งมากที่ไทยสร้างทีมจากระบบเยาวชน ด้วยกลยุทธ์ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ นี่ไม่ใช่แค่ทีมที่ถูกเชียร์เพราะเล่นสนุก แต่คือทีมที่ถูกจับตา เพราะพวกเธอวางแผนอนาคตอย่างเป็นระบบ และโลกกำลังเฝ้าดูพวกเธอเติบโตไปทีละก้าวด้วยความน่าทึ่งที่มากกว่าแค่ชัยชนะ จากจังหวะหนึ่งสู่ตำนานที่ทั้งโลกแชร์ เฟกเซตของพรพรรณนั่นน่าเหรอ นั่นระดับตำนานเลยนะ วริศราตีทะลุบล็อก3คน ไฟลุกทั้งสนาม จังหวะเหล่านี้ไม่ได้หยุดแค่ในแมตช์แต่มันกลายเป็นมีมกลายเป็นไวรัลในช็อตกลายเป็นตำนานบน YouTube ที่ถูกแชร์ซ้ำและซ้ำอีกจากแฟนทั่วโลก และตอนนี้โลกเริ่มตั้งคำถาม ใครจะเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของไทย การเติบโตของวอลเลย์บอลไทยไม่ใช่แค่ช่วงพีคชั่วคราว แต่มันคือขบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถ แต่เพราะทีมนี้มีจังหวะ มีสไตล์และสตอรี่ จนคนทั้งโลกอดไม่ได้ที่จะจับตา เพราะนี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ชั่วคราว แต่มันคือการเดินทางที่เพิ่งเริ่มต้นของพลังไทยที่กำลังพุ่งขึ้น เพียวอัจฉราพรแม้ช่วงนี้จะไม่ท็อปฟอร์มเหมือนเคยใจอาจรู้สึกหนักและท้อแท้ แต่แฟนๆยังเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเธอ แฟนคนหนึ่งบอกว่าเพียวเป็นกัปตันที่เก่งและใจสู้ที่สุด ถึงฟอร์มจะไม่ดีวันนี้ แต่เชื่อว่าเธอจะกลับมาได้แน่นอน อีกคนเขียนว่าทุกครั้งที่เพียวลงสนามเราเห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันหมด เพียวคือผู้เล่นที่ไม่เคยหยุดพยายาม ไม่ว่าจะเป็นลูกตีที่ชาญฉลาด หรือการป้องกันบอลยากๆ ที่ทำให้ทุกคนต้องยกนิ้วให้ แฟนๆ ยังพูดว่าเห็นเพียววิ่งไล่บอลทุกลูกเห็นใจและเชียร์เต็มที่ และอยากบอกว่าไม่ว่าจะฟอร์มดีหรือแย่แฟนบอลยังอยู่ตรงนี้ไม่เคยทิ้งกัน เรารู้ว่าความกดดันและความเหนื่อยล้ามันหนักหนาสำหรับนักกีฬา แต่การได้พักผ่อนคือก้าวสำคัญสู่การกลับมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เสียงเล็กๆ จากแฟนๆ ช่องนี้ขอเป็นแรงใจให้เพียวสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ เพราะเธอไม่ได้เดินคนเดียว เรารอวันที่เพียวจะกลับมาส่องแสงเจิดจรัสอีกครั้งในสนามและในใจของแฟนๆ ทุกคน นี่ไม่ใช่แค่เสียงคอมเมนต์จากแฟนๆ แต่มันคือเสียงสะท้อนของความรักความรักที่ทั้งโลกมีให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ทีมจากประเทศเล็กๆ บนแผนที่แต่มีหัวใจที่ใหญ่ไม่แพ้ใครบนเวทีโลก และคุณล่ะพร้อมจะส่งเสียงเชียร์ครั้งต่อไปแล้วหรือยัง